ส่วนเหตุการณ์ต่อไปไม่ได้หนีตำรวจครับคาดว่าอาจจะไม่คุ้นชินกับรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
อยากจะเหยียบเบรกแต่ดันไปเหยียบคันเร่งก็เลยพุ่งชนเข้าร้านขายข้าวมันไก่แบบนี้ครับ
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เป็นไรไหมพี่ นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเพิ่งยกนั่งก่อนนั่งก่อน หนึ่งหกเก้าหน่อย หนึ่งหกหกเก้าหน่อยครับ
เนี่ยครับ
โอ้โฮ
ต้องรีบบอกให้ดับเครื่องเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเท้าไปโดนอีกมันจะพุ่งต่ออีกนะคุณผู้ชมครับจุดนี้อยู่ที่ซอยสุขุมวิท
ใช่ ค่ะ
สี่สิบแปด นะครับรถยนต์ไฟฟ้าสีฟ้าคันนี้ครับพุ่งชนใส่ร้านขายข้าวมันไก่ ร้านเนี่ย กำลังจะปิดเลยคุณผู้ชมครับแล้วร้านอยู่ตรงทางโค้งพอดีด้วยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าคุณป้าคนขับน่าจะตั้งใจเหยียบเบรกแต่เท้าดันไปเหยียบคันเร่งมันก็เลยพุ่งชนเจ้าของกำลังเก็บของอยู่ตอนนั้นครับเนี่ยเจ้าของขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ
อืม ค่ะ โอ๊ยตาย
บาดเจ็บเลยนะครับทุกคนตกใจมากๆเพราะว่ารถมันพุ่งชนเสียงดังมากๆครับ
เออ ค่ะ
ตอนนั้นตกใจไหมครับ
โอ้ตกใจกันหมดแหละดังอืมดังสนั่นเลย
แรงไหมขับมาแรงไหม คือเต็มเหยียบเหยียบคือเหยียบพลาดเลยใช่ไหมครับ
ก็ทั้ง ทั้งโต๊ะทั้งอะไรอ่ะ
ครับ
หินก้อนนั้นจะเข้ามาชนเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีหินก้อนนั้นก็เจ้าของ
น่าจะหนัก
ตาย ไม่เหลือ มันอัดเข้าตู้เลย
แล้วคุณป้าได้พูดอะไรบ้างไหมหลังจากชนนะครับคุณลุง
แกไม่พูดอะไรเลย
แกก็นิ่งเลย
แกนั่งนิ่งเลย
อ่ะสุดท้ายครับสามีของคุณป้าที่ขับรถยนต์คันนี้ก็มารับพาไปส่งโรงพยาบาลส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวคงต้องมาเคลียร์เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น
โอ้โฮ ค่ะ เออ ค่ะ
แต่อันนี้เราไม่ได้โทษรถยนต์ไฟฟ้านะครับอาจจะเกิดจากความไม่คุ้นชินรถได้มาใหม่หรือยังไง
ใช่ นั่นน่ะสิ นะคะ ตัวคุณป้าเองก็ยังตกใจนะ หลังจากที่เกิดเหตุอะ
ใช่
เขาบอกว่าเท้าอะยังค้างอยู่ที่คันเร่งเลย ด้วยความที่เหยียบผิดอะค่ะ
เออ ก็เดี๋ยวคงต้องมา บอกกันหน่อยเน้นย้ำกันหน่อยนะฮะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆระมัดระวังกันด้วย
ค่ะ ใช่